Hello สวัสดีมิตรรักแฟน Arena ทุกท่านครับ ในคลิปนี้ผมจะเอา AK74N ไปลุยในพื้นที่ไล่โหมดปิดกั้น 30,000 จะเป็นยังไง ปืนบอทจะสามารถพาเราให้รวยได้หรือเปล่า ไปดูกันเลยครับ อันดับแรกเรามาดูการแต่งปืนก่อนครับ ปืนนี้เราสามารถหาได้ตามบอทใน map ทั่วไปเลยครับ หรือเราจะแลกกับสายข่าว อันนี้ก็ได้เหมือนกันนะ ส่วนที่ผมแต่งเนี่ย อันนี้อาจจะดูราคาสูงนิดนึงนะครับ เพราะว่าผมจะเอาไปยิงในระยะไกลให้ได้นิ่งที่สุด ส่วนใครที่งบน้อยเนี่ยสามารถเล่นปืนเดิมๆของมันได้เลยนะครับ เพราะว่าปืนเดิมๆของมันเนี่ยก็นิ่งเลยนะครับ เพียงแต่ว่าเราต้องคุมปืนให้เป็นนะ ส่วนใครที่จะแต่งตามผมเนี่ยก็สามารถแต่งได้นะครับ อุปกรณ์ต่างๆ สายข่าวมีให้แลกครับ และวันนี้ผมก็มีทีมมาด้วยครับ นั่นก็คือพี่ตุ้ยและก็พี่มิงนะ โอเค เกิดสวย ตรงนี้ผมจะวิ่งไปคอกเลยนะครับ ถ้าเรายังอยู่ตรงนี้เนี่ยเท่ากับว่าเรายืนงงกลางดงตีนครับ มาถึงตรงนี้อย่าลืมฟังเสียงด้านหน้านะครับ บางทีอาจจะมีตี้เกิดแล้วเขาวิ่งมาคอกเหมือนกัน ถ้าไม่มีเนี่ยเราก็รีบไปจัดการ safe ข้างบนให้เรียบร้อยครับ
Enemy detected.
โอเค ด้านหน้าของเราเนี่ยเป็นบอท2ตัวนะ ตี้ตรงข้ามเขาอาจจะยังมาไม่ถึง หรือไม่เขาก็ไปเล่นที่โมเตลละครับ safe ด้านบนเนี่ยก็ให้พี่ๆเขาจัดการไปนะครับ ส่วนผมจะมาไขบ้านเล็กตรงนี้ คลิปนี้เนี่ยผมจะตัดให้น้อยที่สุดครับ ให้ดูแบบยาวๆเลยว่าจริงๆแล้วเกมหนึ่งเนี่ยมันเป็นยังไงนะ และต้องบอกทุกคนว่าผมและพี่ในทีมเนี่ยสไตล์การเล่นนี่ไม่ได้เก่งนะ ก็เป็นผู้เล่นธรรมดากลุ่มนึงนี่แหละ อาจจะไม่ได้มีจังหวะไล่ยิงเหมือนคนอื่น ต้องขอโทษหลายๆท่านที่อยากดูสไตล์ไล่ยิงเดือดๆด้วยนะครับ เคลียร์ของกันเสร็จเนี่ยแต่ละคนก็จะประจำที่ครับ โดยจะมีพี่ตุ้ยเนี่ยไปฟังเสียงด้านหน้านะครับ แล้วผมก็จะตามซ้อนอีกทีหนึ่งนะ คลิปเต็มยาวๆมันก็จะเป็นประมาณนี้เลยครับ ก็มีนั่งๆวิ่งวนไปมา เพราะเข้าจริงๆเนี่ยถ้าเราไม่ดักเขาเขาก็ดักเราครับ ในระหว่างที่รอเนี่ยถ้าไม่มีใครมาเราก็ไปเก็บของตามจุดต่างๆก่อนได้นะครับ โดยตรงคอกเนี่ยจะมีกล่องให้เปิดค่อนข้างเยอะครับ โดยเฉพาะกล่องระเบิด เราเก็บระเบิดไว้ไปเล่นก่อนก็ได้นะ ในตอนนี้เนี่ยพี่ตุ้ยบอกว่าตัวที่ยิงกันอยู่จุดซื้อขายเขาวิ่งไปโมเตลแล้วครับ ผมเลยจะตามเขาไปด้านหลังอีกทีหนึ่งนะ ด้านหน้ามีปาแก๊สคนแน่นอนครับด้านหน้า ตีนี้เนี่ยเหมือนเขาหนีเสือป่าจระเข้นะทุกคนเขาหนีจากจุดซื้อขายเขาก็มาเจอบอสอยู่ในนี้นะ และด้านหน้าของเราเป็น P90 ด้วยนะ ปืนนี้เนี่ยเป็นปืนที่ดีมากๆเลยทุกคน แต่ว่ากระสุนแพงแพง เดี๋ยวผมจะวิ่งอ้อมไปด้านหลังเลยครับ เพราะว่าตรงด้านหลังจะมองเห็นทั้งหมดตรงนี้นะ และผมก็คิดว่าเขาน่าจะอยู่ตรงรถบัสที่มันมีสะพานครับ จริงๆวิ่งมาตรงนี้ค่อนข้างอันตรายนะทุกคน เพราะว่าบางเกมเนี่ยมันจะมีสไนแอบอยู่บนบ้าน หรือไม่ก็ตรงหินข้างๆเราครับ แต่จังหวะนี้เนี่ยไม่สนแล้วจะเอา P90 อย่างเดียว ตรงนี้ถ้าเรา scope ไกลเนี่ยเราซูมดูเลยครับว่าเขาอยู่ประมาณตรงไหนนะ แต่ที่ผมคิดเนี่ยยังไงเขาก็อยู่ตรงรถบัสแน่ๆ1ตัวครับ ส่วนหน้าต่างใกล้ๆตรงทางซ้ายมือเนี่ยผมโดนมาบ่อยครับ ผมเลยไม่วิ่งมั่วๆนะ โดนแล้วจำไง เอาจริงๆนะทุกคนจังหวะที่เล่นจริงๆเนี่ยผมซูมไปผมระแวงหลังมากเลยกลัวจะมีสไนแอบอยู่ตรงหินไม่ก็ตรงบ้านเนี่ย นี่ไงทุกคนกำลังนั่งหลังตรงเลยไม่รู้นั่งทำอะไรอยู่นะ หลังจากยิงเขาเสร็จเนี่ยผมจะเปลี่ยนจุดทันทีนะทุกคนเพราะว่าเขาอาจจะมีเพื่อนร่วมทีมอยู่แถวนั้นนะ ทีมผมเนี่ยไม่ค่อยเปิดไมค์คุยกันนะครับจะใช้การพิมพ์เนี่ยสื่อสารซะส่วนใหญ่เพราะว่าแต่ละคนเนี่ยพิมพ์ไวมากๆจริงๆแล้วเนี่ยพี่ๆเขาเล่นกันอยู่ข้างเมียนะครับก็เลยเปิดไมค์ไม่ได้นะ เดี๋ยวตอนนี้เราซดแก้ปวดแล้วเราจะไปเก็บของกันเลยนะทุกคน อันนี้ผมส่องเพื่อความแน่ใจนะทุกคนว่าเป็นตัว P90 หรือเปล่าเพราะว่าเสียงเนี้ยผมได้ยินมาตั้งแต่ต้นเกมและถ้าไม่ใช่เนี่ยถ้าเราวิ่งไปในเกมแน่นอนส่วนใครที่จะเอาชัวร์เนี่ยสามารถเนตนำไปได้เลยนะเพราะว่าตรงนั้นมันมีมุมหลบอีกที่นึงเนี่ยจะอยู่ตรงซ้ายมือตรงนี้นะ ตรงนี้ปลอดภัยนะคนแต่ว่าข้างในเนี่ยก็ยังไม่รู้ว่าจะมีอีกหรือเปล่านะแต่ถามว่ากลัวไหมก็ไม่กลัวครับก็ยังมาเก็บ P90 เหมือนเดิมนะ อันนี้ไม่ใช่เสียงกองนะทุกคนเป็นเสียงบอทเดินนะผมเล่นคลิปเฉยๆ โอ้ยข้างในโคตรรัวเลยไม่รู้ใครยิงกับใครนะตอนนี้หลังจากนั้นก็เช็คข้างในให้ดีครับว่ามีแอบอยู่หรือเปล่านะเราจะได้ไม่โดนตลบหลังอีกทีหนึ่ง อีกทริคนึงที่หลายๆคนที่ยังเล่นไม่เก่งเนี่ยเขาไม่ได้โฟกัสในจุดนี้นั่นก็คือการหันเป้าไปตรงจุดที่เราคิดว่าเขาน่าจะอยู่ครับ บางทีเนี่ยเราตกใจเว้ยบางทีมันอาจจะแอบอยู่บนหลังเนี้ยแต่ว่าเป้าเราเนี่ยมันไม่ได้เล็งไปตรงนั้นมันเลยยิงไม่โดนครับ ตอนนี้ดูเหมือนว่าข้างในโมเตลจะเคลียร์แล้วทุกคนเดี๋ยวผมจะไปเปิด safe 201แล้วกันถ้ายังไม่โดนเปิดนะ อันนี้ภาพกระตุกไม่ได้เป็นเพราะว่าโทรศัพท์ทุกคนนะมันเป็นที่โทรศัพท์ผมเองครับ frame rate มันตกนะจริงๆเครื่องผมเนี่ยเวลาอัดหน้าจอเนี่ยมันเปิดได้แค่60 frame rate นะทุกคนแต่ว่าอันนี้ลองไปใช้อีกแอปหนึ่งในการอัดหน้าจอก็ไม่รู้ว่าผลมันจะออกมาเป็นยังไงเหมือนกันนะก็ทุกคนก็จะได้ดูในคลิปนี้แหละมาสี่ช่องแบบนี้มันก็ต้องเป็นวิทยุนะครับไม่ใช่ของแดงไอ้ ก็ยังดีครับที่กระเป๋ายามัน drop เครื่องเกมราคาประมาณ 50,000 60,000 มาให้เรานะ ก็ถือว่าโอเคใช้ได้ ใครชอบดูแนวเก็บของฟาร์มของยาวๆเนี่ยคลิปนี้ผมปล่อยให้เลยนะ ถ้ามันน่าเบื่อกดกอคลิปไปข้างหน้าได้นะครับ เวลาที่ไม่มีคนเนี่ยเราวิ่งฟาร์มทุกซอกทุกมุมเลยครับ ใครยังไม่รู้รายละเอียดเกี่ยวกับของแต่ละที่เนี่ยวิ่งฟาร์มแบบผมได้นะครับ เก็บของจนหมดใครที่ยังไม่อิ่มเนี่ยมาเก็บเกาะลูกน้องบอสไปขายได้นะครับ ราคาสูงเอาเรื่องเลย เวลาสู้บอสผมแนะนำให้ยิงหัวให้โดนครับชะโงกหน้าไปเป็นจังหวะโอกาสรอดของเราเนี่ยจะสูงมากๆครับ อีกหนึ่งห้องที่อย่าลืมเข้ามาค้นคือห้องนี้ครับ หลายๆท่านเคยเจอซีดีในลิ้นชักห้องนี้มาแล้วนะ ตอนนี้เรายังเหลือห้องข้างๆ 201 ที่ยังไม่ค้นนะครับ เดี๋ยวเราจะเข้าไปค้นว่ามีอะไรบ้างนะ อุ้ยมีแขกไม่ได้รับเชิญมาแล้วทุกคน
Enemy detected.
เขายิงมาแบบนี้เนี่ยแปลว่าเขาแอบอยู่แถวแถวรั้วนะครับ แล้วเขาก็น่าจะยิงเช็คเฉยๆนะครับ ไม่น่าจะเห็นเรานะ เดี๋ยวตอนนี้เราจะไปซ่อนกระเป๋าแล้วก็หามุมเล่นกับเขานะครับ ในตอนนี้ผมคิดว่าเขาน่าจะมีมากกว่าหนึ่งครับ เพราะว่าจังหวะที่เขายิงมาเนี่ยมันมาจากหลายที่มากๆเลยครับ และผมเดาว่าเขาน่าจะอยู่แถวรั้วและก็เนินตรงที่มีกล่องเขียวอยู่ครับ อีกหนึ่งสิ่งที่ทีมผมไม่เคยลืมเลยนั่นก็คือการ mark จุดเสียเงินไว้ตลอดครับ ถามว่ามันช่วยยังไง ลองดูเหตุการณ์นี้ก็ได้ครับ จากสีหนึ่งเปลี่ยนเป็นสีเขียว แปลว่ามีคนกดใช้ครับ และนั่นแหละคือประโยชน์ของการ mark เสียเงินไว้ เราจะรู้ครับว่าใครมากดใช้งาน หลังจากนั้นจะทำอะไรต่อน่ะเหรอ บึ้มมันเลยครับ
Enemy detected. Understood.
คนนี้ถือว่าเขารอบคอบนะครับ มาเช็คมุมด้านใน แต่เขาก็ยังรอบคอบไม่มากพอ เพราะหลังจากนี้เนี่ยเขาจะเจอฝนระเบิดครับ เขาอยู่ตรงมุมนี้ให้เราปาไปชิดเขาเลยนะครับ เขาจะได้วิ่งหนีไปที่อื่นนะ
Attack!
อะไรที่โยนได้เนี่ยโยนไปเลยครับ เพราะตอนนี้เขาน่าจะสวดมนต์แผ่เมตตาอยู่ตรงทางออกเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ และเดี๋ยวผมจะเก็บงานด้วยการยิงซ้ำเขาอีกทีหนึ่งครับ จังหวะนี้ถ้าเขาไม่ตายผมก็ไม่รู้จะพูดยังไงเหมือนกันนะ ในกลุ่ม 3 คนนี้เนี่ยผมปาระเบิดไปโดนคนหนึ่งนั่นคือคนที่ผมกำลังเก็บอยู่นะครับ ส่วนที่เหลือเนี่ยเป็นของพี่มิ้งหมดเลยนะ โอ้โห ได้อวกาศด้วยอิ่มๆเลยเกมนี้ อวกาศตัวนี้ใช้ธงบราซิลด้วยนะ พี่มิ้งแกน่าจะถูกใจ เพราะเมื่อนานมาแล้วเนี่ยมีคนธงบราซิลมาปาระเบิดไฟใส่แกตอนเก็บของนะ และแกก็ไม่ได้ไปมั่วของเลยนะ แต่ไอตัวนั้นเนี่ยมันอยากจะแย่งของพี่มิ้งครับ มันเลยปาระเบิดไฟใส่ จริงๆ อาจจะเป็นคนไทยใช้ธงบราซิลก็ได้นะ มันเป็นมุกประจำกลุ่มของผมไปแล้ว เพราะเวลามีคนบราซิลเข้ามาอยู่ในทีมเนี่ย แกก็จะระวังคนบราซิลไว้ก่อนเลย หลังจากนี้เนี่ยเดี๋ยวผมจะไปเอากระเป๋าที่ซ่อนไว้ในห้องนะครับ อาจารย์เอ๋อยู่ในนี้หรือเปล่านะ ถ้าไม่อยู่นี่ผมขำทั้งน้ำตาเลยนะเนี่ย หลังจากนั้นผมก็จะออกเลยครับ เวลาเหลือประมาณ 4 นาทีละ เป็นยังไงกันบ้างครับทุกคนกับคลิปยาวๆ ใครชอบพิมพ์ชอบหน่อยนะครับ หรือถ้าอยากให้คลิปมันยาวกว่านี้เนี่ยสามารถคอมเมนต์บอกได้เลยนะครับ ผมอัดไว้ประมาณ 4-5 เกมเลย ถ้าลงทั้งหมดเนี่ยกลัวมันจะนานเกินไป กลัวคนดูเบื่อครับ และถ้าคุณชอบคลิปนี้ผมฝากกด Like กดติดตามให้หน่อยนะครับ จะเป็นกำลังใจที่ดีในการทำคลิปต่อไปเรื่อยๆเลย ผิดพลาดประการใดต้องขออภัยทุกคนมาณที่นี้ด้วยนะครับ แล้วเจอกันคลิปหน้าครับ